สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินคนเดิมคนเก่าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะแอดมินก็สิพาพี่น้องมาทำบุญไหว้พระขอพรกันเนาะจ้ะตอนนี้แอดมินก็อยู่ที่วัดหลวงพ่อโอภาสีพี่น้องแอดมินมาตอนค่ำแล้วพี่น้องมาช่วงสี่โมงแลงเนาะจ้ะคนบางตาพี่น้องมาค่ำแล้วคนบ่หลายเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับจุดนี้ก็เป็นจุดถวายสังฆทานในพี่น้องเด้อหยอดตู้เนาะจ้ะชุดละร้อยพี่น้อง แล้วก็ต่อด้วยจุดไหว้หลวงพ่ออุปสีเนาะจ้ะดอกไม้ธูปเทียนเนาะจ้ะจุดนี้ก็แล้วแต่กำลังศรัทธาพี่น้องหยอดหน่อยหยอดหลายเพิ่นก็บ่ว่าเนาะจ้ะจุดดอกไม้ธูปเทียนไหว้หลวงพ่ออุปสีนี่จ้ะบ้องนี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิมาเนาะจ้ะจุดบ้องนี้ก็เป็นจุดไหว้หลวงพ่อโอภาสีเนาะจ้ะสำหรับศิริราชหลวงพ่อโอภาสีเพิ่นก็สิอยู่กลางน้ำพี่น้องอยู่ในเจดีย์เนาะจ้ะผู้หญิงเขาบ่ได้พี่น้องเขาไปไหว้ได้แต่ผู้ชายเนาะจ้ะส่วนใหญ่แล้วคนก็สิเฮ็ดบุญด้วยการถวายน้ำมันก๊าซเด้อพี่น้องเด้อเติมน้ำมันก๊าซถวายหลวงพ่อโอภาสีเนาะจ้ะเพื่อให้ชีวิตการงานดีขึ้นเนาะจ้ะพบกับแสงสว่างพี่น้องเติมน้ำมันก๊าซเนาะจ้ะไปเบิ่งจุดต่อไปกันเลยจ้ะจุดนี้ก็เป็นจุดพิเศษพี่น้องจุดพิเศษสำหรับแอดมินเนาะจ้ะแล้วก็จุดพิเศษของคนหลายๆคนเนาะจ้ะที่มาวัดอุปสีเนาะจ้ะจุดนี้ก็จะเป็นจุดขอพรขอโชคขอลาภกันเนาะจ้ะหลวงพ่อทันใจกับองค์ท้าวเวสสุวรรณพี่น้องจุดนี้เลยพี่น้องผู้ใดมาต้องมาขอบ่องนี้เนาะจ้ะซึ่งสำหรับการไหว้ท้าวเวสสุวรรณก็คือธูปแดงดอกไม้แดงเด้อพี่น้องเด้อดอกไม้ธูปเทียนเนาะจ้ะดอกกุหลาบแดงสำหรับการไหว้ท้าวเวสสุวรรณขอโชคขอลาภเนาะจ้ะซึ่งแอดมินก็ได้ทำการจุดไว้แล้วพี่น้องจุดธูปขอโชคขอลาภเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะนี่ก็คือเลขธูปที่แอดมินจุดได้เนาะจ้ะขอจากองค์ท้าวเวสสุวรรณเนาะจ้ะจุดได้สองสามห้าเนาะจ้ะพี่น้องก็ไปตัดเลนเอาเด้อพี่น้องเด้อตัดเลนหาซื้อ lottery ติดเอาไว้เนาะจ้ะกันพลาดกันตกรถพี่น้องทางหาเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะจ้ะแอดมินเอาแนวทางมาฝากพี่น้องเนาะจ้ะสองสามห้าพี่น้องมักกะจัดเด้อพี่น้องเด้อบ่มักกะปล่อยผ่านเนาะจ้ะไหว้พระขอพรแล้วแอดมินก็พาพี่น้องมาแวะเข้าโบสถ์วัดหลวงพ่อโอภาสีเนาะจ้ะโบสถ์เพิ่นงามงามพี่น้องคือจังอันวัดพระแก้วนี่พี่น้องมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเนาะจ้ะซึ่งก็วาดบ่ทันได้แล้วเนาะจ้ะก็เสร็จสรรพไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องสำหรับโบสถ์วัดโอภาสีเนาะจ้ะนี่เด้อพี่น้องกว้างสวยงามเนาะจ้ะเดี๋ยวแอดมินสิพาพี่น้องไปเบิ่งข้างในเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือบรรยากาศภายในโบสถ์พี่น้อง โบสถ์วัดโอภาสีเนาะจ้ะสวยงามพี่น้อง เป็นพระพุทธรูปชินราชพี่น้อง ไหว้พระขอพรแล้วก็ต้องแวะเข้ามาไหว้พระในโบสถ์พี่น้อง สวยงาม ตามที่เห็นล่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อจ้ะวัดหลวงพ่อโอภาสีก็ตั้งอยู่แขวงบางมดพี่น้อง เขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครสำหรับการเดินทางเนาะจ้ะก็มาได้สองเส้นทางพี่น้อง ผู้ใดมาทางถนนเส้นสายพระรามสองก็เข้าซอยยี่สิบห้าเนาะจ้ะแล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งก็คือถนนสายสุขสวัสดิ์พี่น้อง เข้าซอยยี่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อและทางวัดก็จะมีรถสองแถวแล่นตลอดเวลาพี่น้อง สุดสายอยู่ที่บิ๊กซีบางปะกอกเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเป็นนักเดินทางเนาะจ้ะนั่งรถเมล์พี่น้องก็นั่งรถเมล์มาลงอยู่ที่หน้าบิ๊กซีบางปะกอก แล้วก็รถสองแถว วัดหลวงพ่อโอภาสีก็จอดอยู่หน้าบิ๊กซีนั่นล่ะพี่น้องขึ้นมาเลยจ้ะสุดสายอยู่วัดหลวงพ่อโอภาสีพี่น้องสำหรับผู้ใดสิมาไหว้พระขอพรเด้อพี่น้องเด้อลองมาเบิ่งกันเด้อจ้ะวัดสวยงามพี่น้อง เลขธูปที่แอดมินจุดได้พี่น้องก็อย่าลืมไปหาจับ lottery ติดเอาไว้กันแน่เด้อจ้ะสองสามห้าตัดเลนพี่น้องบางหาเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะแอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า